วัสดีครับ
วัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำหม่าล่ากันนะครับ โดยฉบับคิตตี้
ใช่ ใช่ ตอนนี้เราก็ทำไปครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราทำต่อกันไปเลยมาเองค่ะ
อือฮึ ที่เราทำคือเบคอนพันเห็ด
ใช่
อย่างเดียวครับ
ใช่
ลองอย่างแรกก็คือมีเบคอน มันจริงชิ้นมันยาวเราหั่นครึ่งขนาดนี้พอ
อืม นี่เห็ด เราซื้อมาเท่าไหร่นะเมื่อวาน
ประมาณยี่สิบเก้าบาท
อืม
ส่วนเบคอนก็ประมาณหกสิบเก้าบาท รวมๆแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยบาท เรา เราคิดว่ามันน่าจะคุ้มสำหรับคนกินเยอะนะครับ ทำเองน่าจะคุ้มกว่า
ใช่
ส่วนผงหม่าล่าไม่แพงครับ เราซื้อมาลงทุนครั้งเดียวใช้ได้หลายครั้งครับ อันนั้น
เออแล้วเดินรีบหนีไปไหนต้องออกไปก่อน บอกให้ก่อนไปไม่ไม่เชื่อนะใช่ไหมคะ
ที่หก
เราก็ได้หม่าล่ากันมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้น้ำซอสหม่าล่าเรามาราดกันเลย แล้วเราก็ไปปิ้ง แต่เราไม่มีผูกกันนะ แล้วก็แค่นี้แหละ
ใช่
นี่ย่างเลยนะ ยังทำไปหาไม่เจอ
มันต้องมีเนยทาก่อนไม่ใช่หรอจะได้หอมหอม
ไม่มีพี่
ไม่ทาเนยเหรอ
อันนี้เราเราสดเราสดเลยมันไม่มีเนย
อุ้ยตัวเองแขนตัวเองใหญ่มากเลยอ่ะ มันอยู่ในนั้นอ่ะ
เนยอ่ะไม่เอาเนยมาทาก่อนมันจะได้หอมหอม
อุ้ยใหญ่มากมาอยู่นี่มา
เนยเนยก็มีนี่เห็น
มีไหมพี่
อืม
มี
เนยอะไรมาการีนเปล่า
เนยสดไง
ตรงไหนมันแข็งไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ไงก็มันอยู่ใกล้ความร้อน
มันไม่ต้องเอามาครับมันเล็ก
นี่เราก็ทาอย่างเงี้ยนะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมน่ากินมาล่ะแต่อันนี้ยังเราต้องไปย่างอีกรอบนึงตัวเองเขาย่างอีกรอบนึงตัวเองดูให้เขาด้วยนะ เป็นไงพี่ เนี่ย
ลองแบบนี้เลย นี่ไม่เลย
ทุกคน เสร็จแล้วนะเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหมีเดียมเลย
Run.
อันนี้คือย่างก่อน ทางหุ่นนี้ก็ต้องไปปิ้งใหม่นะเนี่ย
อืมไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ซอสตอนเสร็จ อ่ะลองดูแม่จะทำสีหน้ายังไง
แม่ ลองชิม
อุ้ยต้องมาอยู่ตรงนี้
คำเตือนเผ็ดคำเตือนระวังโดนหลาน
Run.
อุ้ยใหญ่ตรงนี้
อืมนี่ถามจริงนี่กิน
แม่หน้าม้ามากเลยอ่ะ ดูเป็นแบบหน้าม้ามากเลยอ่ะ
มันร้อน
กินเห็ดเบคอนหรือว่ากินหมูสวรรค์ หน้าฟินไปเลย
หน้าม้ามากเลยอ่ะ
ดูดูดูหน้าดิเวียบ
เออ
ดูลูกกู
อร่อยไหมลูก
อร่อยขนาดโทรศัพท์มายังไม่รับอ่ะ
อืม
ไงอร่อยอร่อย
เผ็ดไหม
ค่ะเอ้ยจากเตาสดๆมา
เผ็ดแทนเลย
มันร้อนอ่ะ นี่นะคะดูความเผ็ดของมัน
คือยังไม่ทันกินน้ำมูกออกมาแล้ว
เผ็ดไงเตรียมเผ็ดเตรียมเผ็ด
ดูความเผ็ด ดูความเผ็ดของมันนะคะทุกคน นี่มีเป็นความยูทูบเบอร์ไหมพูดแม่มือร้อน
อีสานออก
Run.
ร้อน
ร้อนหรือเผ็ดเอาให้แน่
ร้อน
ตาเหลือเลย
อืม
เป็นไงพี่
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้อยู่แต่ว่าไอ้น้ำมันไม่พอไง
ใช่น้ำมันไม่ค่อยได้รสชาตินะพี่นะ
มันต้องมีน้ำซอสมาเลยนะถึงจะนี่
ไม่รู้ถ้าผมเผ็ดอะอันแรกอร่อยกว่าอะไรที่ว่าน้ำมันเยอะอะ
ใช่
อันนั้นอร่อยกว่า
เปียกอร่อยไปอีกคนนึงค่ะ มาเรากินกันเลย
Run.
เอาดิ เอา
ป๊าดูขนตาติด
เด้งไหมพี่ เป็นไงรสชาติ
Run.
อย่างแรกร้อน
มันหายร้อนตั้งนานแล้วมันก็ออกมาตั้งนานก่อนไก่
เห็นเหรอ
อร่อยอร่อยอร่อยแต่น้ำซอสเราไม่พอ
เออครั้งหน้า
อืมอร่อยอร่อย
Run.
อร่อยมากฮะสุดยอด
ซอสไม่พอบอกอร่อยมากเลยนะ
จบยังวะ
Run.
อืมแค่นี้ก็อร่อยนะ
ไม่โคตรน่ากินแหละทุกคน ถ้าเกิดซอสพอนะอร่อยอร่อย
เราอยู่
อร่อยจังไป
Run.
หนังร้อนอืมอืมอืมอ๋ออืมอืมอืม
ไปไป
อืมอืมอืมอร่อยไหมอือหืออร่อยลองหูบ๊ายบายแล้วเจอคลิปหน้าครับแล้วดูว่าเราทำกันต่อ
ไป
ปากก็บ๊ายบาย
อะไรเด้งขนตาเด้ง